ภาษา
เพลงที่จะฮ้องต่อไปนี้ชื่อเพลงว่าสุรา
สุราพาไป
ลองฟังดูสุราพาไป
ครับผม
ลองฟังครับสุราพา ตำรวจตรวจเข้มจัดเต็มอัตรา กินเหล้าเมามาต้องโดนคาถาตำรวจโดนเป่าคาถาสุราพาให้เจ็บปวด ไปสองขวดเป่าพรวดโดนขวดหลายพัน
ไอ้เสลาเสลาเนี่ยก็เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวยืมรถใหม่นี่กันเว้ย
เดี๋ยวจะเอารถไปไหนน่ะ อ๋อ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหอันนั้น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 อ๋ออ๋ออ๋อ
ขออนุญาตครับ
เนี่ยครับผม
ขออนุญาตเป่าแอลกอฮอล์หน่อยครับ เฮ้ยดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหมดูสิขับรถขับลาไม่ดูขออนุญาตเป่าแอลกอฮอล์นี่เครื่องเป่าแอลกอฮอล์
ได้ครับ
อู้ ขัดใจโวยโวยเร็วๆอย่าซักซาอะไรครับ
โอ้คุณตำรวจ
หืม
สงสัยไอ้คนที่เป่าคนหน้าผมสงสัยหมาต้องไปตายในท้องมันแน่นอนครับ
มันเป็นอย่างไร
มันเหม็นครับ
ว่าไปเลยเป่าเร็วๆ
โอ้ย
โอ้โห
เรียบแปดสิบครับ
เรียบร้อยไปเรียกไปถึงไหนพาโทไอ้เดี๋ยวไอ้เป่าแอลกอฮอล์เนี่ยดีกรีไอ้เกินเนี่ยขึ้นเป็นร้อยซาวปุ่นนี่
ยังก็ โหโหโหมันจะเป็นร้อยสาวได้อย่างไรคนตำรวจเครื่องเป่าคนตำรวจต้องบดีต้องเสียแน่นอน
นี่ มันบอดีได้แต่เป็นของดีเนี่ยขึ้นร้อยซาวปุ่นนี่
ก็ไม่จะวัดมาเป็นร้อยสาวได้อย่างไรอ่ะ
อ่ะ
ก็ผมกินเหล้าสามสิบห้าดีกรีไปสองขวดมันก็แค่เจ็ดสิบแล้วมันจะเป็นร้อยสาวไปได้อย่างไรครับ
นั่นนั่นนั่นไปไปไม่ต้องไปเถียงไปโรงพักวันพุธขึ้นศาล
บ่ต้องขึ้นศาลบ่ต้องไปโรงพักอย่างสักอย่างอ่ะ
ยัง
หูกับว่าผมกับตำรวจมีความสัมพันธ์เหนียวแน่นกันขนาดไหน
เหนียวแน่นขนาดไหน
อ้าวถ้าบัดเจ้ามาดูนี่ในกระเป๋านี่ครับ
โอ้ยนามบัตร
ใบสั่งเพียบ
แหมยังจะมาคุยอีกฮะคุณศาล
มาเป็นอย่างสักอย่างโอเค
เมาแล้วอยากขับพักหลับดีกว่าโดนเป่าคาถาโดนมาน้ำตาไหลเปลรู้และเข้าใจพูดไปผมว่าเข้าทีลุงไอ้น้องปีขับขี่บ่อันตราย
อันน้องแนง อันน้องแนง นวลน้องนั้นมาไม่อะไร
ดูเพลงเขา
ทำไมละไม่ทักไม่ทายหรือจำไม่ได้ฉันชื่อน้องแนง
โอ้โห อารมณ์ดีแต่นอ
ครับ
จูงรถไปตัวยฮ้องเพลงไปตัวยน้ำมันรถหมดกะครับ
ไม่ใช่น้ำมันรถหมดครับ
อ้าว
พอดีว่าผมเมา ผมก็เลยต้องจูงรถมาถ้าผมเมาผมขับมาคนตำรวจก็จะจับผมครับ
อ้าว แล้วจะจูงไปไหนครับเนี่ย
อ้าวผมก็จูงโป้นด่านนี้เสร็จผมก็จะขี่ปิ๊กบ้านนะคะ
เอาเอาเอางี้เอางี้ไม่ต้องจูงไปไหนแล้ว
ไปนะครับ ครับ
เดี๋ยวไปกับผมผมจะพาไปเลี้ยงข้าว
โอ้ไปเลี้ยงข้าวอะไรอย่างครับข้าวฟรีนะ
เข้าคุก
โอ้ฮะโอ้เข้าคุกกับพี่นี่ครับ
เข้าคุกเข้าตารางเนี่ย
โอ้นั่น
มีที่ไหนเบาแล้วจูงรถผ่านด่านเนี่ย
เอ้ยถ้ามันต้องกระจูงอ่ะไม่ใช่ขี่จะมาจับกันด้วยเรื่องเหตุผลหน่อยจังใด
เฮ้ย
เอาเอาเอาไอ้ไหว
โอ้ย
จะไหวกันน่ะเมาเหล้ากันน่ะฮะ
เออ
แล้วไอ้ไหวจะไหวกันน่ะ
โอ้ไหวบ่ไหวไอ้ไหวก็ต้องไหวอันไหนบ่ต้องมาห่วงไอ้ไหวว่าจะไหวบ่ไหวไอ้ไหวต้องไหว
โอ้แล้วไอ้ไหวจะไปไหน
ว่าไอ้จะปิกบ้านไอ้บ้านไอ้ไก่
แล้วไอ้ไหวจะปิ๊กกระไผ่อ๋อ
ก็ปิกกับไหนนะคะ
โอ้
เข้าใจ
โอ้ขนาดจูงรถไปยังมาแป้นอยู่ฮั่นล่ะเอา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 ไปตั้งปุ่นกา นั่น
อะไร ไอ้คำเมาแล้วมาเจอด่านตรวจพอเจอตำรวจเตียวเรียกเข้าไปทันควัน และก็ถามว่าตั้งด่านตรวจอะไรยังกันตำรวจในนั้นบอกว่าตรวจแอลกอฮอล์
รำคาญตำรวจคนนี้เงา มันนึกมาไปจับไผ่มันมาก็ไปจัดลู่ยับก็กูเนี่ยกันเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่
ตีสี่ตีห้าจะไปยืนใกล้เสาไฟเนอะ
มันเป็นอย่างไร
กลัวรถขยะมาเก็บนะกะ
แน่ คนนะไม่ใช่ขยะเปียก หล่อขนาดนี้
แต่ง แต่งตัวยังจ้าเสียยะ
จ่าเฉย โอ้โหภาษาเฉยเขาก็อ่านเป็นเฉยะ
ไม่ได้ครับ
ขออนุญาตตรวจแอลกอฮอล์หน่อยครับ
โอ้ไอแอนไอโกไอฮอมันไปทำอย่างพิษอะถึงมาจับมาตรวจมันเนี่ย
เนี่ย ไอ้เมากันนี่
ไม่ใช่ไอเมาครับ
และไอ้ไหวก็เนี่ยเตียวปอกก้นอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ไอ้ไหวนะผมชื่อไอ้คำครับผม
นั่น ถามแต่แต่ไอ้
หืม
ทำไมไอ้ถึงชอบดื่มเหล้า
โหผมมีเหตุผลบุกอะ
เหตุผลอย่างไร
ที่ผมชอบดื่มเหล้านี่นะเพราะผมลองทาดูละ
อืม
ทาแขนทาขาเนี่ยมันมาเมา
อืม
ผมก็เลยต้องดื่มครับผม
แสดงว่าไอ้ยอมรับว่าไอ้เมาแม่นก่อน
โอ้ยผมไม่ได้เมาผมไม่ได้เมาเลยแต่ผมจะอ้วก
ว่าเมา นั่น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  โอ้ยอย่างเงี้ยเมาเหล้ามากันเนี่ย
ไม่ได้เมาครับ
รู้ว่าเมาเบียร์
ไม่ใช่ครับ
แล้วเมาอะไรอย่าง
เมาเมียไอ้สีเนี่ย
อ้าว
เจ้า
ไปเมาเมียเปิ้ล
โอ้ใส่เตียวสีจุบอ่อนเสียสี
จุบอ่อน
ขอขอขอ
ดูยังไงเป็นจุบอ่อน
ขอดังขอดัง
ไปขอเปิ้ล
ขอได้ดีกว่าเขาลักกันเจ๊เจ๊ขอร้อยเหรอ
นั่นนะ
เมียเมียเมีย แบงค์ห้าร้อยได้จะทอนเนาะ
นั่น ยังมีทอนแหม
อันนี้หูจักกันเหรอ
ใครอะ
หูจักกันแล้วนะ
ใครครับเนี่ย
เจ๊ปวนอ
อ๋อเจ๊ปวีนา
เจ๊ปวน
เอา
ปวนอปปีนาปปีเนย
ก็นึกว่าปวีนา
ไม่ใช่ครับโอเคครับไม่ครับ
โอเค
บ่เฮ้ยแล้วก็เฮ้ยอยู่ก็
อุจักเปิ้ลไปขอตังค์
โอ้โหเมาได้เหมือนจริง
ๆเมาเหมือนมาก
โอ้โห
ขอบคุณเจ้า
อันนี้กินเหล้ายี่ห้ออะไรฮะ
ฮะ
กินเหล้ายี่ห้ออะไร
ไม่ใช่เมาเหล้าเหรอครับ
เมาอย่างอ่ะ
เมายากันยุง